ปันใจรักร้าย ตอนที่หนึ่งผิดที่ไปรักคนร้ายๆ ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆท่านใดอยากสนับสนุนพวงก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิปแล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้า อ๋อ ตอนนี้ช่องม่านทับทิมมีระบบสมาชิกแล้วนะคะ แฟนๆที่อยากฟังนิยายเรื่องใหม่ก่อนใครแบบลงครบจบทุกตอนไม่ต้องรอให้เสียอารมณ์อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเข้ามานะคะเริ่มต้นเพียงแปดสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นจ้า ปรางทองไม่เคยคิดเคยฝันเลยสักนิดว่าคนรักที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีของตนเองนั้นจะมาด่วนจากกันไปกระทันหันก่อนงานแต่งงานเพียงไม่กี่เดือนเช่นนี้และเพราะอย่างนั้นเองเธอถึงจำเป็นต้องเข้าพิธีแต่งงานกับน้องชายของเขาแทนเพื่อให้ทั้งสองครอบครัวยังสามารถปรองดองกันต่อได้ตามที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายต้องการให้เป็นไปอย่างคนไม่มีทางเลือกซึ่งเจ้าบ่าวของเธอนั้นเขามีคนรักที่เขารักมากอยู่แล้วแต่ที่ต้องปล่อยให้งานแต่งงานระหว่างเธอกับเขาเกิดขึ้นก็คงเพราะขัดใจพ่อกับแม่ไม่ได้ซึ่งเธอเองก็มีเหตุผลไม่ต่างอะไรจากเขาเท่าไหร่จะต่างกันแค่เธอไม่ได้ฝืนใจก็เท่านั้น ถ้าแสนไม่แต่งงานกับน้องแม่ก็จะไม่ยอมเข้ารับการรักษาแสนเลือกเอาเองก็แล้วกันว่าระหว่างแม่ใกล้หมดลมคนนี้กับผู้หญิงที่หวังจะปอกลอกจนแกไม่เหลืออะไรเลยแกจะเลือกใคร นั่นถือเป็นคำขาดที่มารดาฝากเอาไว้ให้ตัดสินใจก่อนที่อาการจากโรคมะเร็งของท่านจะกำเริบหนักขึ้นในอีกสามวันให้หลังส่งผลให้เขาต้องยอมตอบตกลงยอมเข้าพิธีแต่งงานกับคนรักของพี่ชายเพื่อแลกกับการที่แม่ของเขานั้นยอมเข้ารับการรักษาอย่างที่มันสมควรจะเป็นทว่าสิ่งที่ท่านกับคนอื่นๆในครอบครัวยังไม่รับรู้และจะไม่มีวันได้รู้นั้นก็คือชีวิตคู่ระหว่างเขากับปรางทองมีเวลาจำกัดเพียงหนึ่งปีเท่านั้นหนึ่งปีเท่านั้นที่เขาจะยอมให้ผู้หญิงคนนั้นได้ย่างกรายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครบกำหนดตามที่ตกลงกันไว้เมื่อไหร่เธอจะต้องหย่าขาดให้กับเขาในทันที หลังจากเข้าพิธีแต่งงานกันได้เพียงสามวันปรางทองก็ต้องเก็บกระเป๋าเพื่อย้ายเข้ามาอยู่ในไร่แสนสุขไร่ทานตะวันของสามีหมาดๆของตัวเองตามความต้องการของแม่สามีที่อยากให้เธอและเขาได้ใช้ชีวิตด้วยกันทว่าภาพแรกที่ได้เห็นหลังจากลงจากรถนั้นมันกลับกลายเป็นภาพของสามีที่ตอนนี้กำลังยืนกอดกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านอย่างไม่อายสายตาใคร มาถึงได้จังหวะพอดี มานี่สิผมจะแนะนำให้คุณได้รู้จักคนรักของผม เขาเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีปกติธรรมดาทันทีที่หันมาเจอเข้ากับการมีอยู่ของเธอเป็นคนแรกต่างจากผู้หญิงข้างกายของเขาที่พอหันมาเห็นการมีอยู่ของเธอเข้าอีกฝ่ายก็ชักสีหน้าใส่เธอทันทีซึ่งมันก็พอเข้าใจได้ที่เธอคนนั้นจะรู้สึกชังน้ำหน้ากันตั้งแต่แรกเห็นแบบนี้ นี่อัญชลีหรืออ้น คนรักของผมเอง ส่วนนั่นปรางทองครับอ้น เขาแนะนำเธอกับสาวสวยข้างกายให้รู้จักกันเพียงสั้นๆก่อนที่จะสั่งให้คนของตัวเองพาเธอเข้ามาในบ้านก่อนในขณะที่ตัวเองนั้นก็เดินโอบเอวผู้หญิงอีกคนไปขึ้นรถก่อนที่จะพากันขับหายลับสายตาไปในที่สุด สวัสดีค่ะคุณป้าชื่อเฟื่องนะคะเป็นแม่บ้านใหญ่ของที่นี่ส่วนนี่นางมาลาหลานสาวของป้าเองค่ะ คุณปรางทองใช่ไหม ปรางทองส่งยิ้มอ่อนหวานให้กับคุณป้าแม่บ้านท่าทางใจดีก่อนจะหันไปมองคนข้างกายของท่านที่จนถึงตอนนี้ก็ยังเอาแต่จ้องเธอตาแป๋วไม่ยอมหยุด มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าค่ะ หนูก็แค่ คุณสวยจัง
หญิงสาวไม่ได้ตอบอะไรนอกจากยิ้มรับต่อคำชมจากเด็กสาวที่ดูท่าแล้วอายุน่าจะห่างจากเธอไม่เท่าไหร่ก่อนที่สองป้าหลานจะอธิบายถึงการใช้ชีวิตที่นี่ให้เธอได้ฟังระหว่างเดินนำมาส่งที่ห้องพักซึ่งถูกจัดเตรียมเอาไว้ให้นับตั้งแต่วันที่ทุกคนได้รู้ว่าเธอเป็นใครและมีความสำคัญกับเจ้าของบ้านหลังนี้ยังไง นายให้คุณนอนห้องนี้ค่ะส่วนห้องข้างๆนั่นห้องของนายค่ะแต่เออนายฝากบอกว่าถ้าไม่ได้รับอนุญาตห้ามคุณเข้าไปเด็ดขาดค่ะ หนนี้เป็นเธอเองบ้างที่แอบชักสีหน้าใส่คำสั่งที่ดูเหมือนเจ้าของของมันนั้นจะหลงตัวเองเสียเต็มประดาหรือเขาคิดจริงๆหรือว่าที่เธอยอมรับทุกๆข้อเสนอเป็นเพราะว่าเธอเกิดพิศวาสเขาขึ้นมาจนถึงขั้นอยากจะได้เขามาเป็นสามีจริงๆน่ะ คุณเพิ่งมาถึงเหนื่อยๆถ้ายังไงพักผ่อนให้หายเหนื่อยไปก่อนนะคะเดี๋ยวถึงเวลาอาหารเย็นเมื่อไหร่ป้าจะให้เด็กมันขึ้นมาตามอีกทีค่ะ เธอรับคำก่อนจะลอบถอนหายใจออกมาเบาๆเมื่อในที่สุดก็ได้อยู่กับตัวเองตามลำพังอย่างที่ต้องการเสียทีมือบอบบางค่อยๆล้วงหยิบเอารูปถ่ายของคนรักที่จากไปมากอดเอาไว้พร้อมกับน้ำตาที่ค่อยๆไหลรินอย่างห้ามไม่อยู่ยอมรับว่ายิ่งได้มาอยู่ที่นี่ก็ยิ่งรู้สึกเหงามันเป็นความเงียบเหงาที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงจากรถแล้วพบว่าคนที่เธอควรจะพึ่งพิงได้นั้นเลือกที่จะขับรถออกไปกับคนรักของเขาทิ้งให้เธออยู่ในบ้านหลังนี้กับคนแปลกหน้าตามลำพัง เป็นกำลังใจให้ปรางด้วยนะคะ พี่จักร ในเมื่อเธอพาตัวเองมาไกลถึงขั้นนี้แล้วคงไม่มีทางที่จะถอยหลังกลับไปง่ายๆที่เหลือจากนี้ก็คงจะมีแต่ต้องเดินหน้าไปให้สุดก็เท่านั้นและสุดท้ายไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงเธอจะไม่มีวันเสียใจที่เลือกเดินเส้นทางนี้ อีกด้านหนึ่ง เป็นอะไรไปครับอ้น หรือว่าคุณไม่สบายใจเรื่องของผู้หญิงคนนั้น แสนตัดสินใจเอ่ยถามขึ้นอย่างอดห่วงไม่ไหวอย่าเมื่อหันมาเห็นว่าคนรักของตัวเองนั้นอยู่ๆก็เงียบผิดปกติแน่นอนว่าเขาย่อมรู้ดีกว่าใครๆว่าการมีอยู่ของปรางทองด้วยสถานะแบบนั้นมันกำลังสร้างรอยร้าวให้กับความรักของตัวเองและคนรักแต่จะให้เขาทำยังไงได้ในเมื่อเขาไม่มีทางเลือกอื่นให้เลือกนอกจากต้องแต่งงานกับเธอตามความต้องการของคนในครอบครัว
อ้นไว้ใจคุณได้ใช่ไหมคะ แสนจะไม่ทำให้อ้นต้องผิดหวังใช่ไหมคะ
เนิ่นนานกว่าที่อีกคนจะเอ่ยถามพร้อมทั้งจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคมเข้มของคนรักหนุ่มด้วยความหวังแน่นอนว่านอกจากความหวังอันแรงกล้าที่มีมากขึ้นทุกวันแล้วนั้นเธอยังต้องการอะไรที่มันมากกว่านั้นและสิ่งที่คิดคงมีแต่เขาเท่านั้นที่มอบให้กันได้ในส่วนของผู้หญิงคนนั้นยิ่งได้เห็นหน้าก็ยิ่งว้าวุ่นเพราะอีกฝ่ายไม่เพียงแต่สวยเท่านั้นแต่สายตาเวลาที่ใช้มองคนรักของเธอมันดูแปลกๆแปลกจนเธอรู้สึกไม่ไว้ใจ ผมสัญญาครับ ถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงคนนั้นอ้นไม่ต้องคิดมากนะครับ ครบกำหนดที่ผมกับเขาตกลงกันไว้เมื่อไหร่ ผมจะรีบหย่าขาดกับเขาทันที แล้วหลังจากนั้นเราสองคนแต่งงานกันนะครับ เขารักอัญชลี ไม่ว่าใครจะคิดว่าเธอรักแค่เงินของเขาก็ช่างเถอะ หากจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคนไปจนแก่เฒ่า ก็เห็นแต่จะมีแค่เพียงผู้หญิงคนนี้เท่านั้นที่เขาอยากอยู่ด้วยไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต และเรื่องนี้ครอบครัวจะมาคิดแทนเขาไม่ได้ เพราะว่านี่มันเป็นชีวิตทั้งชีวิตของเขา และเขาจะเลือกเอง
อ้นจะรอนะคะ
อัญชลีเอ่ย ก่อนจะขยับเข้าไปกอดคนรักอย่างออดอ้อน เมื่อได้รับคำตอบที่แสนพอใจ แสนใช้เวลาอยู่ร่วมกับคนรักนานหลายชั่วโมง ก่อนจะขับรถกลับมาบ้านในช่วงห้าทุ่มเศษ และภาพแรกที่ชายหนุ่มได้เห็นทันทีที่ก้าวขาเข้ามาในห้องรับแขกนั้น มันคือภาพแผ่นหลังบอบบางของใครบางคน ที่ตอนนี้กำลังก้มๆเงยๆทำบางสิ่งอยู่หน้าตู้เย็นด้วยท่าทีแปลกๆ
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ว้ายแม่ร่วง
คำถามดุๆที่ดังขึ้นมาจากด้านหลังนั้นส่งผลให้คนที่กำลังเทนมใส่แก้วอยู่นั้นกรีดร้องขึ้นอย่างตกใจพร้อมๆกับแก้วในมือเธอที่ร่วงหล่นแตกเดือดร้อนคนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่ต้องตวาดขึ้นเมื่อเห็นชัดว่าคนดื้อเงียบนั้นทำท่าจะก้าวถอยหลังไปยังบริเวณที่มีเศษแก้วอยู่ซึ่งเธอคงทำแบบนั้นไปแล้วหากไม่ได้ยินเสียงของเขาเข้าเสียก่อน
อย่าขยับ
เขาเอ่ยเสียงดุก่อนจะเป็นฝ่ายเดินเข้ามาใกล้และไม่ทันจะได้เอ่ยขอโทษที่ทำข้าวของเสียหายตัวเธอก็ลอยขึ้นจากพื้นด้วยฝีมือของเขาไปแล้ว
พี่แสน
อยู่เฉยๆสิเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก
เขาว่าก่อนจะอุ้มคนตัวเบามาวางที่โซฟาในห้องรับแขกพร้อมๆกับสีหน้าที่มันบอกให้รู้ว่ากำลังหัวเสียมากแค่ไหนกับเรื่องที่เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อครู่
ดึกป่านนี้แล้วทำไมยังไม่นอน ลงมาดื้ออะไรอยู่ในครัว
หนนี้เขาไม่เพียงแต่ถามกันเท่านั้นแต่ยังมองเธอขึ้นลงราวกับจะหาบาดแผลที่เธออาจจะเผลอทำให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างตั้งใจกระทั่งไม่เห็นถึงได้โล่งอกหากเป็นต้นเหตุทำให้คนโปรดของแม่ต้องมีแผลตั้งแต่วันแรกที่มาถึงมีหวังท่านคงได้บ่นเขาจนหูชาแน่
ปรางไม่ได้ดื้อสักหน่อยค่ะปรางก็แค่คอแห้งเลยกะว่าจะลงมาหาน้ำดื่มพี่แสนต่างหากที่อยู่ๆก็เข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงถ้าปรางหัวใจวายขึ้นมาจะว่ายังไงคะ
เป็นเขาเสียมากกว่าที่ไม่รู้คิดอะไรถึงได้เข้ามาเงียบๆแบบนี้ถ้าเกิดเธอตกใจจนหัวใจหยุดเต้นขึ้นมาจะว่าไง
ถ้าพี่แสนไม่มีอะไรแล้วปรางขอตัวขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะคะ
เพราะไม่อยากอยู่กับเขาตามลำพังในบรรยากาศแปลกๆหญิงสาวถึงได้เอ่ยขึ้นหลังจากที่ช่วยเขาเก็บกวาดจนเสร็จซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ช่วยอะไรเขามากนักนอกเสียจากยืนให้กำลังใจอยู่ห่าง
เดี๋ยวก่อนปราง
ๆแต่ก็เป็นเขาที่เอ่ยเรียกกันเอาไว้ก่อนเพราะมีอีกเรื่องที่อยากจะพูดคุยกันให้เข้าใจ
คะ
คือว่าเรื่องของอ้นน่ะ
พูดถึงตรงนี้เขาก็เงียบไปนานนับนาทีเหมือนกำลังลังเลว่าเขาควรจะพูดในสิ่งที่คิดอยู่ออกมาหรือเปล่าซึ่งหากจะต้องพูดออกไปจริงๆแล้วล่ะก็ก็ต้องเรียบเรียงคำให้ดีก่อนคนตรงหน้าจะได้ไม่รู้สึกกดดันจนเกินไปไม่ว่าใครก็ไม่อยากทำให้ต้องเสียความรู้สึกกับคำพูดของตัวเองทั้งนั้น
ถ้าเป็นเรื่องนั้นปรางเข้าใจดีค่ะ พี่แสนไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะ ปรางจะไม่ทำให้พี่กับคนรักต้องมีปัญหากันเพราะปรางแน่นอน สบายใจได้ค่ะ
เดิมทีเธอเองก็ไม่ได้อยากพาตัวเองเข้ามาพัวพันกับเขาในช่วงเวลาแบบนี้อยู่แล้ว หากไม่เป็นเพราะคุณป้ายื่นคำขาดมาแบบนั้น มีหรือที่เธอกับเขาจะมาลงเอยด้วยการแต่งงานแบบนี้ได้ แน่นอนว่าแม่ของเขามีพระคุณกับครอบครัวของเธอมาก เพราะอย่างนั้นอะไรก็ตามที่มันพอจะทำให้ท่านมีความสุขและมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้น เธอก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ขอแค่ท่านเอ่ยบอกมาคำเดียวส่วนเขาเองก็จะได้ไม่ต้องมารู้สึกกดดันในการที่มีเธออยู่ในชีวิต ไหนจะคนรักผู้แสนดีที่เขาจะรักนักรักหนาคนนั้นนั่นอีก ไม่ว่าจะทางไหน เธอก็ไม่อยากเป็นตัวปัญหาของใครคนไหนทั้งนั้น ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม
พี่ขอบคุณมากครับที่ปรางเข้าใจ
หากเป็นคนอื่นคงโวยวายไปแล้วกับสิ่งที่เขาเพิ่งจะร้องขอ แต่เพราะเป็นคนตรงหน้า เธอถึงได้พร้อมที่จะรับฟังทุกๆสิ่งจากเขาแต่โดยดี และไม่เคยทำให้เขาต้องรู้สึกอึดอัดใจเลยสักครั้งเดียว เพราะแบบนี้ไง เขาถึงได้ยอมให้เธอเข้ามาอยู่ในชีวิต ชีวิตคู่ระหว่างแสนกับภรรยานั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายกว่าที่เขาคิดไว้ในตอนแรก เพราะอีกคนไม่แม้แต่จะคิดเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของเขายังไม่พอ เธอยังใช้ชีวิตอย่างปกติของตัวเอง ทำราวกับว่าเขาคือสิ่งมีชีวิตที่ไร้ตัวตนอีกด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเรื่องนี้ มันถึงได้ทำให้เขาหงุดหงิดแบบแปลกๆ ที่ตัวเองเหมือนคนไม่สำคัญในชีวิตของเธอเลย ในขณะที่คนอื่นๆนั้นเหมือนจะสำคัญมากกว่าเขาเสียด้วยซ้ำไปและเพราะต้องรับช่วงต่อกิจการโรงแรมจากครอบครัวตั้งแต่ยังอายุน้อยๆ บวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น นั่นเลยทำให้ปรางทองสามารถทำงานได้ ไม่ว่าตัวจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็ตาม ซึ่งก็เหมือนว่าเธอจะทำมันได้เป็นอย่างดี จนคนที่ได้แต่แอบมองอยู่ไกลๆอดแปลกใจไม่ได้ กับท่าทีเอาจริงเอาจังที่กำลังเห็น
วันนี้เท่านี้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวถ้าใครมีส่วนไหนอยากนำเสนอก็สามารถส่งรายละเอียดผ่านทางเลขาของปรางได้เลย แล้วปรางจะตัดสินใจอีกที ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เสียงหวานเอ่ยขึ้นปิดประชุม ก่อนจะหันมามองคนที่วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกสำหรับเธอมากทีเดียว
ทำไมวันนี้อยู่ติดบ้านได้คะ
ที่ถามเพราะโดยปกติแล้วหากไม่เข้าไร่ เขาก็มักจะขับรถออกไปหาคนรักเพื่อใช้เวลาร่วมกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกอิจฉาอยู่หน่อยๆ เพราะว่าเขาเอาใจใส่อีกฝ่ายมากกว่าใครจริงๆ แต่ถึงจะรู้สึกไปก็เท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นเธออีกเช่นเคยที่ต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองเงียบๆ ไม่ให้เผลอแสดงออกให้เขาได้เห็น
ลืมไปแล้วเหรอ เรื่องที่พี่สัญญาว่าจะพาเราเข้าไปเที่ยวชมไร่
เป็นเสียงเข้มที่ตอบกลับก่อนจะเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นท่าทีของคนตรงหน้า ขยับไปเตรียมความพร้อมสำหรับออกไปเที่ยวไร่กับตัวเอง ต่างจากเขาที่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ยอมขยับไปไหน
ไว้แดดร่มกว่านี้ก่อนแล้วค่อยออกไปดีกว่า ไปตอนนี้มันร้อน
แค่คิดว่าผิวขาวๆของเธออาจจะหมองคล้ำเพราะแดดได้ง่ายๆ เขาก็แทบอยากยกเลิกคำพูดของตัวเองมันเสียเดี๋ยวนี้ แต่พอเห็นสีหน้าตื่นเต้นของคนตรงหน้าเข้าทุกอย่างที่คิดก็หายวับไปจนหมด หลงเหลือไว้แต่เพียงความรู้สึกบางอย่างที่ยังคงว่ายวนอยู่ในใจก็เท่านั้น มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่ชอบใจเลยสักนิดที่มันดันเกิดขึ้นบ่อยๆกับคนตรงหน้า
แต่ว่าปรางอยากไปตอนนี้ค่ะ ร้อนแค่นี้เองใส่หมวกซะก็หมดเรื่อง นะคะพี่แสน นะนะ
ท่าทีกระตือรือร้นของคนตรงหน้าทำให้ชายหนุ่มอดไม่ได้ที่จะนึกย้อนไปถึงคนรักของตัวเองขึ้นมา คนที่ไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่เขาเอ่ยปากชวนให้เข้าไร่ไปด้วยกันนั้น อีกฝ่ายก็มักจะมีแต่คำตอบเดิมๆกลับมาให้กันอยู่เสมอ
ไม่เอาค่ะอ้นไม่ไป อ้นร้อน ไร่มันก็เหมือนเหมือนกันหมด ไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นตรงไหน เราเปลี่ยนไปเดินห้างกันดีไหมคะ อ้นอยากได้กระเป๋าใบใหม่อยู่พอดีเลย นะคะไปนะ
ชายหนุ่มเกิดอาการชะงักเมื่อนึกขึ้นได้ว่าเขาไม่ควรนำผู้หญิงสองคนมาเปรียบเทียบกัน โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นที่เป็นถึงคนรักของตัวเองด้วยแล้ว ยิ่งไม่ควรไปกันใหญ่ สุดท้ายชายหนุ่มก็ต้องยอมพาภรรยานั่งรถออกมาเที่ยวชมไร่ของตัวเองตามความต้องการของเธอจนได้ ก่อนที่เขาจะพบว่าปรางทองนั้นเข้ากับใครต่อใครได้ง่ายกว่าที่คิดไว้มาก อาจเป็นเพราะความไม่ถือตัว มันเลยทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของคนงานไปโดยปริยายซึ่งยิ่งได้เห็นเขายิ่งรู้สึกเสียดายแทนพี่ชายของตัวเองที่ต้องมาด่วนจากไป อีกฝ่ายเลยไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนนี้อย่างที่ใจต้องการ
ขอบคุณนะคะพี่แสน ที่พาปรางออกมาเที่ยว
รอยยิ้มที่ได้รับทำให้คนมองเกิดอาการใจกระตุกก่อนที่เขาจะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติเมื่อสำนึกได้ว่าตัวเองนั้นมีคนรักอยู่แล้วและเขาไม่ควรรู้สึกแบบนี้กับคนอื่นโดยเฉพาะคนต้องห้ามตรงหน้าที่เคยเป็นคนรักของพี่ชายยิ่งไม่ควรไปกันใหญ่
เรากลับกันเถอะ
ท่าทีที่เปลี่ยนไปของเขาทำให้ปรางทองไม่กล้าที่จะเอ่ยอะไรต่อสุดท้ายเธอก็ทำได้เพียงเดินตามเขากลับไปที่รถเพื่อกลับบ้านอย่างเงียบๆตามคำสั่งของเขา
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่แสน
คนถูกเรียกหยุดฝีเท้าที่ตั้งใจจะเดินขึ้นห้องไว้ก่อนจะหันกลับมาเผชิญหน้ากัน
ครับ
คืนนี้ปรางขอออกไปหาเพื่อนได้ไหมคะ
เพราะนานๆทีม่านฟ้าเพื่อนรักจะมีเวลาว่างมาหากันถึงที่เธอจึงอยากใช้เวลากับเพื่อนรักที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายเดือนให้หายคิดถึงซึ่งก็คงต้องขออนุญาตเขาให้ได้ก่อน
ได้สิ อันที่จริงปรางไม่จำเป็นต้องขอพี่ก็ได้นะ
ไม่ว่ายังไงชีวิตของเธอมันก็ยังเป็นของเธออยู่วันยังค่ำไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยสักนิดและนับจากนี้เขาเองก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะพยายามเว้นระยะห่างให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดเพื่อที่ว่าตัวเองจะไม่เผลอใจเหมือนอย่างวันนี้อีกท่าทีของเพื่อนที่ดูใจลอยเป็นพิเศษทำให้ม่านฟ้าต้องเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงทันทีที่อีกฝ่ายทิ้งตัวลงนั่ง
สีหน้าแกดูไม่มีความสุขเลยนะปราง มีอะไรหรือเปล่า
แม้จะช่วยอะไรไม่ได้มากนักแต่เธอก็พร้อมที่จะรับบทเป็นผู้ฟังที่ดีของเพื่อนตราบเท่าที่อีกฝ่ายต้องการ
ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองคิดถูกหรือผิดกันแน่ที่ตัดสินใจแบบนี้
เดิมทีเธอคิดว่าตัวเองจะมีความสุขกับเส้นทางที่เลือกแต่ไงมันถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ แกเป็นคนเก่ง ฉันเชื่อนะว่าทุกอย่างที่แกเลือกมันคือสิ่งที่ดีสำหรับแก สู้เขาสิวะหญิง แกทำได้
คำอวยพรของเพื่อนทำให้ปรางทองยิ้มออกมาได้ในที่สุดเธอสวมกอดอีกฝ่ายพร้อมคำขอบคุณ
ขอบคุณแกมากนะม่าน แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะรู้ไหม
แม้จะไม่รู้จริงๆว่าตัวเองคิดถูกไหมที่เลือกทางนี้ให้ชีวิตแต่ในเมื่อเลือกแล้วก็ต้องสู้ต่อไปหรือไม่ก็จนกว่าเวลาที่เธอมีนั้นจะหมดลง ไม่ถึงสองวันดีแสนก็ได้รับสายด่วนจากคนรักที่โทรมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน ซึ่งแน่นอนว่าเขาช่วยเหมือนทุกครั้งที่เคยช่วย ทว่าครั้งนี้นั้นจำนวนเงินที่เธอร้องขอกลับมากผิดปกติ มากเสียจนเพื่อนรักของเขาเริ่มไม่สบอารมณ์ที่เพื่อนใจดีกับผู้หญิงคนนั้นมากจนเกินไป
ครั้งนี้ขอไปเท่าไหร่ สองแสน
ต่อไปแล้วก็อดที่จะถอนหายใจออกมาไม่ได้
สองแสน แล้วนี่แกก็ยอมให้หล่อนไปง่ายๆเนี่ยนะ แกจะให้เงินเขามากมายสักแค่ไหนฉันไม่ว่าหรอกไอ้แสน แต่ก็ควรให้อย่างมีสติด้วย
สำหรับคนบางคนแล้วยิ่งอะไรก็ตามแต่ที่มันได้มาง่ายๆ มันก็มักจะไม่เห็นคุณค่า และไม่ว่าเพื่อนรักของเขาจะร่ำรวยสักแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นว่าสิ่งที่มันกำลังทำอยู่เป็นเรื่องสมควรอยู่ดี
ฉันรู้ ฉันขอถามแกจริงๆเถอะ แกรักอะไรในตัวผู้หญิงคนนั้นนักหนาวะ
ที่ต้องถามออกไปตรงๆก็เพราะว่าเท่าที่เขาเห็น นอกจากเงินของเพื่อนรักของเขาแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รักสิ่งอื่นไหนเลย บ่อยครั้งที่หล่อนมักจะนำปัญหาของที่บ้านมาให้เพื่อนของเขาแก้ให้ ซึ่งหลักๆก็เห็นจะเป็นเรื่องเงินเสียส่วนใหญ่ เรื่องของความรักนั้นเขาแทบไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง
อุ่นเขาเคยช่วยชีวิตฉันไว้ แกก็รู้
เรื่องราวเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขาอายุสิบหกเห็นจะได้ และเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ในช่วงปิดเทอมใหญ่กับพ่อแม่ ด้วยความที่อยากลองเล่นน้ำในคลองดูสักครั้งในชีวิต เขาเลยแอบหนีไปเล่นเงียบๆคนเดียวโดยไม่บอกใครเอาไว้ก่อน กว่าจะรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยสักนิด เขาก็ดันเป็นตะคริวจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็เป็นเธอเองที่เข้ามาช่วยเขาเอาไว้กระทั่งเมื่อกลับกรุงเทพไปแล้ว เขาก็ยังไม่วายขอเบอร์เพื่อติดต่อกับเธอ จนกระทั่งเมื่อย่าเสียด้วยโรคชรา และเขาเป็นผู้ได้รับมรดกของท่าน เขาจึงไม่ลังเลที่จะหลบหนีความวุ่นวายมาใช้ชีวิตที่นี่ เพื่อหวังจะได้อยู่ใกล้ๆกับคนรัก แทนที่จะสานต่อธุรกิจของครอบครัว ซึ่งสิ่งนั้นเขาคิดว่าให้พี่ชายเป็นคนจัดการจะสมควรกว่า ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าอีกฝ่ายนั้นจะมาด่วนจากไปเร็วแบบนี้
แต่แกก็ช่วยเขากลับไปตั้งเยอะแล้วไม่ใช่เหรอวะ เท่านั้นมันยังไม่พออีกหรือไง
คำถามนี้ของเพื่อนรักทำให้แสนได้แต่เงียบใส่ ใช่ว่าจะไม่รู้ว่าที่มันพูดมานั้นก็เพราะเป็นห่วง กลัวว่าเขาจะถูกหลอก แต่จะให้เขาทำยังไงได้ ในเมื่อทั้งใจของเขารักแค่เธอคนนั้นไปแล้ว และไม่ว่าเรื่องไหนเขาก็ยินดีที่จะช่วย ขอแค่เธอยังรักเขาเท่านั้นพอ พอนึกอยากจะทำให้คนรักแปลกใจเล่นแสนจึงตัดสินใจขับรถมาหาเธอที่บ้านโดยไม่บอกกล่าว พร้อมช่อดอกไม้ช่อใหญ่ที่เขาลงทุนไปเลือกเองกับมือ เพื่อหวังจะสร้างภาพความทรงจำดีๆร่วมกัน หากแต่สิ่งที่ได้เห็นและได้ยิน หลังจากพาตัวเองเดินเข้ามาด้านในนั้น มันกลับทำให้เขาแทบจะก้าวขาไม่ออกไปชั่วขณะ ไม่นึกไม่ฝันด้วยซ้ำว่าเรื่องบ้าๆนี่จะเกิดขึ้นกับตัวเองได้
แม่ขา
เสียงแรกเป็นเสียงที่เขาจำได้ดีว่ามันเป็นเสียงของคนรัก แต่อีกเสียงที่กำลังทำเรื่องไม่งามร่วมกันกับเธออยู่นั้น เขาไม่รู้ว่ามันเป็นใคร จนกระทั่งได้เห็นหน้ามันชัดๆ ในจังหวะที่เดินเท้าเข้ามาด้านใน อีกฝ่ายไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนเลย แต่เป็นผู้ชายที่เธอเคยแนะนำให้เขารู้จักในฐานะลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง
แสน
กระทั่งเมื่อหนึ่งในนั้นหันมาเห็นการมีอยู่ของเขาเข้าเธอถึงได้กรีดร้องขึ้นอย่างสุดเสียงด้วยความตกใจต่างจากผู้ชายอีกคนที่กำลังยิ้มเยาะกันราวกับว่ามันจะรู้อยู่ก่อนแล้วว่ายังไงเสียวันนี้ก็คงต้องมาถึงสักวันก็ไม่ผิดเป็นเขาเองที่ไม่เคยรู้อะไรเลย
นี่ใช่ไหมเหตุผลที่คุณไม่ชอบให้ผมเข้ามาในบ้านหลังนี้
ที่ผ่านมาเขานึกแต่ว่าเพราะคนรักไม่อยากให้ตัวเองเสียหายหากต้องอยู่ด้วยกันตามลำพังในบ้านที่เธออาศัยอยู่เพียงลำพังเพราะพ่อแม่โยกย้ายไปทำงานที่จังหวัดอื่นไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเหตุผลที่แท้จริงนั้นจะเป็นเพราะเธอจะซ่อนใครอีกคนไว้ใครอีกคนที่ดูท่าแล้วจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากผัวของเธอ
ไม่ใช่นะคะแสน ฟังอ้นก่อนอ้นอธิบายได้
เธอพยายามแล้วที่จะขยับเข้าไปหาเพื่ออธิบายแต่ไม่นานก็ต้องชะงักให้กับสายตาคมเข้มที่จ้องมองกัน
อย่าต้องอธิบายอะไรอีกเท่าที่ผมเห็นกับตาได้ยินกับหูมันยังไม่พออีกหรือไง
คำตอบที่ได้รับทำให้คนฟังได้แต่เงียบเพราะไม่คิดว่าเขาจะมาที่นี่นานแล้วแล้วก็คงเห็นหมดแล้วว่าเธอกับอีกคนทำอะไรกันซึ่งมันเป็นความผิดของเธอเองที่ลืมล็อกประตูบ้านทุกๆอย่างมันถึงได้พังทลายลงแบบนี้คิดเอาเองว่าเรื่องราวมันจะไม่มีวันลงเอยแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็พังไปหมด
อ้นก็แค่เหงา มันผิดด้วยยังไงคะในเมื่อคุณเองก็ยังมีแม่นั่นอยู่ร่วมบ้านทั้งคนเดี๋ยวคุณจะบอกว่าคุณกับมันไม่เคยเกินเลยกัน อ้นไม่เชื่อหรอก
คำตอบที่ได้รับไม่เพียงแต่ทำให้เขาตกใจเท่านั้นแต่มันยังทำให้เขามองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นอีกด้วยและความชัดเจนนี้เองที่มันผลักดันให้เขาตัดสินใจอะไรๆจากนี้ง่ายขึ้น
ไม่เคย เพราะอะไรคุณรู้ไหมเพราะผมแคร์คุณกลัวว่าคุณจะเสียใจถ้าผมทำแต่จากนี้คงไม่แล้ว
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ถามออกไปแล้วก็อดใจสั่นไม่ได้ยอมรับว่าเธอไม่คิดว่ามันจะมีวันนี้วันที่เขาจ้องมองกันด้วยสายตาเกลียดชังจับหัวใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เราเลิกกันครับอ้น
นี่ถือเป็นคำขาดสุดท้ายที่เขาจะมอบให้ก่อนจะรีบพาตัวเองเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นไม่สนด้วยว่าจะมีเสียงร้องตะโกนของคนในบ้านที่ดังตามหลังมาติดๆสิ่งเดียวที่เขาสนในตอนนี้คือต้องรีบพาตัวเองออกไปจากสถานการณ์บ้าๆนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
พี่แสน นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
สภาพของสามีที่กลับมาบ้านด้วยอาการเมามายอย่างหนักนั้นส่งผลทำให้ปรางทองต้องรีบปรี่เข้ามาช่วยพยุงเขาเอาไว้ก่อนจะรีบพาเขาเข้ามาในบ้านมุ่งหน้าสู่ห้องนอนซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็ทำเธอเหนื่อยหอบไม่ใช่เล่นเพราะเหมือนอีกคนนั้นจะไม่ค่อยให้ความร่วมมืออย่างที่ควรจะเป็น
ผู้หญิงนั่น มันเลี้ยงไม่เชื่อง
คำด่ามากมายที่ดังขึ้นตามติดมานั้นทำให้เธอพอจะเดาได้ว่าอะไรคือต้นเหตุที่ทำให้เขามาอยู่ในสภาพแบบนี้ได้แต่ยังไม่ทันจะได้ไถ่ถามอะไรออกไปร่างสูงใหญ่กลับรั้งเธอให้ล้มลงมาอยู่ด้วยกันบนเตียงโดยที่เขาขยับขึ้นมาคร่อมกันเอาไว้แล้วก็เป็นการกระทำนี้ของเขาเสียมากกว่าที่มันทำให้เธอตกใจจนแทบสิ้นสติ
นี่ปรางนะคะ
พี่รู้
รู้แล้วก็ปล่อยสิคะ
ไม่ปล่อยได้ไหม ได้ไหมปราง
ความเมาบวกกับภาพใบหน้าอ่อนหวานที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้นั้นทำให้แสนลืมไปอย่างสิ้นเชิงถึงสถานะที่มีระหว่างตัวเองกับคนตัวเล็กคนที่ช่วงนี้มักจะเข้ามารบกวนจิตใจของเขาอยู่บ่อยๆทั้งๆที่เธอไม่ได้ทำอะไรนอกจากใช้ชีวิตตามปกติมันเป็นเขามากกว่าที่คิดไม่ซื่อ
ไม่เอาค่ะ อย่า
ชายหนุ่มจัดการปิดปากเรียวด้วยจูบเร่าร้อนนานหลายนาทีก่อนจะค่อยๆจัดการกับเสื้อผ้าทั้งของเขาและเธอออกไปจนหมดแม้ว่ามันจะทำได้ค่อนข้างยากเพราะอีกคนไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือเท่าไหร่แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเขาไปได้อยู่ดีใช่ว่าจะไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ในตอนนี้นั้นมันเป็นเรื่องผิดและไม่ควรแต่ความรู้สึกต้องการใครสักคนในเวลานี้นั้นมันก็ผลักดันให้เขาไปต่อจนสุดทางและคนคนนั้นก็เห็นจะมีแต่ปรางทองเท่านั้นที่น่าจะพอช่วยทำให้เขาลืมวันแย่ๆวันนี้ไปได้
แล้วหลังจากนี้เรื่องของเราจะเป็นยังไงต่อคะ
เป็นปรางทองที่ตัดสินใจเอ่ยถามขึ้นในนาทีสุดท้ายเพราะอย่างน้อยถ้าต้องตกเป็นเมียเขาจริงๆเธอก็อยากแน่ใจว่าเรื่องราวระหว่างกันมันจะเปลี่ยนไปแต่ถ้าไม่เธอก็จะไม่ยอมให้เขาได้แตะต้องร่างกายไปมากกว่านี้
พี่จะยกเลิกทุกข้อตกลงของเราและทำทุกทางให้เรากลายมาเป็นผัวเมียกันจริงๆเริ่มจากคืนนี้เลย
เกิดกลายเป็นความลังเลขึ้นอยู่เพียงครู่ก่อนที่ใบหน้าอ่อนหวานจะค่อยๆพยักหน้าให้ซึ่งนั่นก็เหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกๆอย่างดูง่ายขึ้นมากอย่างน้อยก็สำหรับเขา
พี่แสนแน่ใจเหรอคะ
พี่แน่ใจ
ในเมื่อตอนนี้เขากับเธอแต่งงานกันแล้วแล้วมันจะผิดอะไรตรงไหนหากนับจากนี้เขาจะทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่ละครฉากหนึ่งที่รอวันหมดอายุ
ปรางกับพี่จักรเคย
ไม่เคยค่ะ
คนได้ฟังยิ้มรับเหมือนอยากจะขอโทษแต่จะให้เขาทำยังไงได้เมื่อเธอเคยเป็นคนรักของพี่ชายเข้ามาก่อนและการที่พี่น้องจะมีเมียคนเดียวกันนั้นก็ออกจะดูแปลกๆไปหน่อยซึ่งลำพังเขาคงไม่ได้คิดอะไรจะห่วงก็แต่อีกคนเท่านั้นที่อาจจะรู้สึกไม่ดีต่อสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
ปรางไม่เคยกับใครทั้งนั้นค่ะ
เอ่ยบอกออกไปแล้วก็อดใจสั่นไม่ได้เพราะไม่รู้จริงๆว่าหลังจากได้รู้เรื่องนี้ไปแล้วเขาจะยังอยากไปต่อกับเธออยู่หรือเปล่าแต่สำหรับเธอแล้วเธออยากให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นมันอาจจะฟังดูเหมือนว่าใจง่ายแต่แล้วยังไงล่ะก็เธอรักของเธอนี่แต่ถึงจะเป็นความรักมันก็ยังคงเป็นความรักข้างเดียวของเธออยู่ดีเพราะไม่ว่าจะเมื่อไหร่วันไหนคนที่เขามักจะให้ความสำคัญที่สุดก็คือผู้หญิงคนนั้นเสมอส่วนเธอก็เป็นได้เพียงลูกสาวเพื่อนสนิทแม่คนรักของพี่ชายในส่วนของพี่จักรนั้นเขาคือพี่ชายที่แสนดีของเธอเท่านั้นและจะไม่มีวันเปลี่ยนไปเป็นอื่นเพราะเขาเป็นเกย์เพราะไม่อยากให้ครอบครัวผิดหวังที่เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงคำขอร้องที่ทำให้เธอปวดหัวอยู่นานหลายวันถึงได้เกิดขึ้นและแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วเธอก็ยอมช่วยเขาจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตช่วยพี่ชายที่แสนดีของเธอ
คนดีของพี่ น่ารักจัง
นั่นเหมือนจะเป็นประโยคที่ทำให้เธอไม่คิดที่จะขัดขืนเขาอีกเลยไปตลอดทั้งค่ำคืนที่เหลือ เพราะรู้สึกว่าภรรยาเหมือนจะมีไข้อ่อนๆตลอดช่วงเช้าแสนเลยวุ่นวายอยู่กับการเช็ดตัวให้ก่อนที่เขาจะหายเข้าไปในครัวเพื่อสั่งข้าวต้มกุ้งของโปรดขึ้นมาป้อนเธอถึงเตียงกระทั่งเมื่อทำทุกอย่างเสร็จคนเอาแต่ใจก็ยืนยันหนักแน่นว่าต้องการให้เธอหอบสังขารลงมาส่ง
อยู่บ้านรอพี่ ห้ามออกไปดื้อไปสนที่ไหนนะครับ
เขาบอกก่อนจะลูบเบาๆที่ปลายผมของคนตรงหน้าอย่างไม่รู้สึกเบื่อหากไม่เพราะวันนี้มีประชุมกับคนงานเขาคงหยุดงานอยู่กับเธอทั้งวันไปแล้วแต่เพราะงานที่เลี่ยงไม่ได้สุดท้ายเลยต้องฝืนใจลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว
ปรางโตแล้วนะคะ
เรื่องนั้นพี่รู้อยู่แล้วครับ
คำตอบนี้เขาเลือกที่จะกระซิบบอกกันที่ข้างหูราวกับต้องการให้มีแค่เธอเท่านั้นที่ได้ยินมันก็ไม่ผิด
พี่แสน
พี่ไปนะ เราจะรีบกลับ
เธอเลือกที่จะส่งยิ้มให้แทนคำตอบกระทั่งเมื่อเขาขึ้นรถขับหายลับสายตาไปแล้วนั่นแหละถึงได้หมุนตัวเดินกลับเข้าไปในบ้านในสภาพที่ใครมาเห็นก็คงเดาได้ไม่ยากเลยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเธอเจอเจอกับอะไรมาบ้างแต่เรื่องนั้นใครจะสนกันล่ะในเมื่อเธอไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มแต่เป็นคนนิสัยไม่ดีคนนั้นต่างหากที่เรียกร้องไม่หยุดหย่อนจนทำให้เธอไม่ได้นอนเลยทั้งคืนมาแล้วจ้ามาแล้ววันนี้พวงมาพร้อมกับนิยายเรื่องสั้นเรื่องใหม่หวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะคะและถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปของเราจ้า